สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้าเกม FIFA ยี่สิบสอง ใน Steam และ Origin นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นอัปเดต แล้วก็ตรวจสอบไฟล์นะครับ มันจะตรวจสอบไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรวจสอบไฟล์เกมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ผมมีวิธีการแก้ไขนะครับ เราต้องไปลบแอปของ Origin นะครับ ออกจากเครื่องของเรานะครับ วิธีลบก็เข้า Control Panel นะครับ กดที่ Uninstall a Program นะครับ แล้วไปคลิกขวาที่ Origin นะครับ กด Uninstall นะครับ กดยกเลิกการติดตั้งครับ กดต่อไปครับ แล้วรอสักพักนะครับ เพื่อให้มันถอนการติดตั้งแอปของเรานะครับ เมื่อถอนการติดตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นเสร็จสิ้นครับ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ This พี ซี นะครับ เพื่อหาไฟล์ของ Origin ที่มันตกค้างอยู่นะครับ ที่มันยังไม่สามารถลบได้นะครับ เราเข้าไปที่ Drive C นะครับ ไฟล์มันจะซ่อนไว้อยู่นะครับ กดที่ View นะครับ แล้วคลิกที่ Hidden Item นะครับ แล้วไปเลือกที่ Program Data นะครับ หาคำว่า Origin นะครับ ทีนี้เราก็ทำการลบเลยนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ กด delete นะครับ แล้วแบ็กกลับนะครับ หาคำว่า user นะครับ หาคำว่า admin หรือชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ คอมของเรานะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วกดที่ App Data นะครับ คลิก local นะครับ ว่ามีไฟล์ Origin ตกค้างอยู่หรือเปล่านะครับ ของผมไม่มีครับ แต่บางคนก็มีนะครับ ต้องทำการลบออกนะครับ แล้วก็เข้า roaming นะครับ หานะครับ เมื่อของผมไม่มีนะครับ บางคนก็มีนะครับ แล้วเรามาที่เว็บไซต์ Origin นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ทำการดาวน์โหลดแอป Origin ใหม่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วทำการติดตั้งนะครับ กดติดตั้ง Origin นะครับ อันนี้ผมจะติ๊กหมดเลยนะครับ รอสักพักนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะให้ใส่ ไอ ดี หรืออีเมลของเรานะครับ password ของเรานะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วทีนี้มันจะเด้งขึ้นมาหน้าไฟล์เกมของเรานะครับ มันจะขึ้นตรวจสอบไฟล์เกมโดยอัตโนมัติเลยนะครับ รอมันให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นของเกมของ Origin นะครับ ส่วนของ Steam ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าไปดูเลยนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมกดเล่นให้ดูนะครับว่าเข้าได้หรือเปล่านี่ครับเกมของเราก็เข้าได้ปกตินะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วผมลองกดเพลย์เล่นให้ดูนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจช่องผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
E A Sports. It's in the game.